สวัสดีค่ะ พบกับสสคชัยภูมิบอกเล่าข่าวแรงงาน ข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีข่าวประชาสัมพันธ์ดังนี้ค่ะ
วันที่ สิบเก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นางลุงละวันกันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางสาววิชยาสวัสดิ์ นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการคุ้มครองแรงงานบนแพลตฟอร์มดิจิทัล ที่ให้บริการขนส่งอาหารหรือสิ่งของ เกี่ยวกับการทำงานและสถานะของคนทำงานกับผู้ประกอบการบนแพลตฟอร์มดิจิทัล ว่าเป็นนายจ้างลูกจ้าง ลูกจ้างตามสัญญาจ้าง ที่ต้องอยู่ภายใต้ กฎหมายว่าด้วยคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting Application วันที่ ยี่สิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางรุ้งลาวัลย์กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้นางสุภาพรพวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาการในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมประชุมประจำเดือน หัวหน้าส่วนราชการ สังกัดกระทรวงแรงงาน ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet โดยมีนายปัญญาฤกษ์ใหญ่ แรงงานจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางลุงละวันกันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสุภาพรพวงเดช นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการ ในตำแหน่ง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวธัญธร สถาปน พิทักษ์กิจ นักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ ร่วมจังหวัดเคลื่อนที่ จังหวัดชัยภูมิ ประจำเดือนกันยายน ณ โรงเรียน บ้านนาบัว หมู่เก้า ตำบลดงบัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ภายในงานมีการกิจกรรมบริการจากหน่วยงานราชการและเอกชน บริการแก่ประชาชน โดยมีนายไกรสรกองฉลาก ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิเป็นประธานในพิธี ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่รับนโยบายทิศทางการปฏิบัติราชการของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในปี พศสองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Meeting Application เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่บริเวณหน้าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ในการเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อดำเนินกิจกรรมตามกิจการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรุ้งราวัลย์กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ เข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริการงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการรับทราบนโยบายและทิศทางการปฏิบัติราชการของกรม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และสามารถกำหนดแนวทาง การปฏิบัติงานของหน่วยงานให้สอดคล้องกับนโยบาย และทิศทางการปฏิบัติราชการของกรม ให้ได้มีประสิทธิภาพ ณ โรงแรมเซ็นจูรี่พาร์ค กรุงเทพ โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธี วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางรุ้งราวัลย์กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้ข้าราชการพนักงานราชการและเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมฟังอภิปรายในหัวข้อนโยบายการบริหารงานภายใต้ภารกิจกรม โดยมีนายเดชา พฤกษ์พัฒนรักษ์ และนายสมพศกวางแก้ว และนางสาวกาญจนาภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านระบบ Zoom Meeting Application เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มอบหมายให้นางสาวอนัญญาวงบุตร เจ้าพนักงานแรงงานเข้าร่วมประชุมติดตาม การรายงานการลดใช้พลังงานของหน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภายใต้โครงการ ลดใช้พลังงานในภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดชัยภูมิ ผ่านระบบออนไลน์ Webex Meeting โดยมีวิทยากรจากสำนักงานพลังงานจังหวัดชัยภูมิเป็นพิธีกร วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางรุ้งราวัลย์กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ร่วมประชุมมอบนโยบายกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมพิธีมอบของที่ระลึกให้กับผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องจอมพล ป.พิบูลสงคราม ชั้น ห้า อาคารกระทรวงแรงงาน โดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี และในวันเดียวกันนี้ เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี แห่งวันสถาปนากระทรวงแรงงาน นางรุ้งราวัลย์กันทสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมกันปรับภูมิทัศน์รอบสำนักงานเพื่อความสวยงาม และดำเนินการจัดเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อดำเนินการตามโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์สัปดาห์นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ สวัสดีค่ะ
ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน